ครับต่อไปจะเป็นการลอกสีนะครับโดยใช้ น้ำยาลอกสีนี่ครับ ลักษณะการใช้ก็คือเอาแปรงทา ชิ้นวัตถุหรืออุปกรณ์ที่เราต้องการลอก เราทิ้งระยะ สักช่วงหนึ่งให้สีมันพอง เอ่อพนักงาน บอกว่าวิธีการเจาะก็คือเว้นห่าง ตัวหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะแก๊สมันจะพุ่งนะครับ ต้องใส่แว่นครับ การดีด ว้าว ก็ไม่เท่าไหร่นะ ต้องระวังนะมันจะแสบมือ ใส่ไหนดี ป้ายให้ทั่ว ถ้าโดนผิวหนังน่าจะกัดนะครับกัดน่าจะแสบ ต้องระวังด้วยนะครับ นี่เป็นสีเดิมครับสีเดิมจาก ตั้งแต่ออกรถมาเลยครับยี่สิบปีครับสีไม่เคยทำไม่เคยลอกเลย เริ่ม เริ่มพองแล้วครับ ตอนแรกว่าจะยิงทรายแต่ทรายมัน มันเปียก ก็เลยใช้วิธีนี้ ใช้น้ำยาเลยใช้สารเคมีเลยครับลอกเลย ทีเดียวรู้เรื่องพองเห็นไหมครับ อ่ะทีนี้มาที่ ฝา ฝาคลัตช์นะครับ ของ ฮอนด้า โนวา แดช ป้ายเหมือนกันครับป้ายครับ นี่ก็จะพ่นสีใหม่ ลงสีดำ แล้วก็ตัวหนังสือก็จะ ลงสีแดงนะครับ โดยใช้ไม้จิ้มฟันนี่ครับเขี่ยนะครับตรงสัญลักษณ์คำว่า Honda ช่วงที่ทาสีตรงนี้ก็ไอ้นี่ก็จะพองไปด้วยนะครับเนี่ย ทาไปให้ทั่ว แต่ถ้าทรายมันแห้งผมว่าจะจะยิงทรายอีกสักรอบหนึ่ง ไหนๆก็ซื้อหัวกาพ่นทรายซื้อทรายมาแล้ว คุณทุนซื้อ เนี่ยซื้อปั๊มลมมาเลยครับเนี่ย แต่น้องสาวใจดีซื้อให้นะครับ ซื้อมาประมาณ โอ้ หกพันเจ็ดนะครับแล้วก็รวมอย่างอื่นด้วย ตัว กอง ไอ้น้ำอีกเอ่อตัวละอองน้ำอีกเจ็ดร้อยครับ ก็ประมาณเจ็ดพันกว่า ลงทุนหน่อยครับ นานๆโอ้โหลอกไวมากครับ เนี่ยแป๊บเดียวเอง ไม่เท่าไหร่สีออกละ เอาอีก นี่แปรงสีฟันที่ใช้แล้ว โอ้ เลี่ยมเลย ว้า ไม่ต้องขัดเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยว จะมาขัดกระดาษทรายรูปกระดาษทรายให้มันละเอียดหน่อยเวลาพ่นจะได้ติดติด ออกดีครับ แสบมากครับต้องใช้ ถุงมือนะครับไม่ไหวครับ กัดนะครับ กัดแรงด้วยไม่ใช่กัดธรรมดากัด กัดแสบไปหมดเลยนะครับน้ำยานี่ ออกหมดเลยครับไม่เหลือ คันเลย แสบด้วย ร่อนหมดเลย เนี่ย ร่อนหมดเลยครับ ถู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  ไม่ไหวแล้วครับใส่ถุงมือ จะแสบ ต้องระวัง แสบ ดูผลงานครับ ลอกแล้วจากเมื่อกี้ อันตรายนะครับ ทิ้งไว้สักครู่ครับโอ้โหนิ้วโป้งโดนก็ยังแสบนะ โอ้ย ไม่ไหว